สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะทำ random ในหัวข้อ พลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุไฟประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ สิงห์ ธนู นับตามแบบฉบับโหราศาสตร์ไทยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของชาวธาตุไฟในวันนี้ วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของคุณไหม ขอพลังงานของชาวธาตุไฟที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ ขอพลังงานของชาวธาตุไฟที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ The Hermit ห้าไม้เท้า เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังคิดทบทวนถึงปัญหาต่างๆที่มันเพิ่งจบไป คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครบางคนไป เพราะความที่ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องผิดใจกัน มีปัญหาต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ซึ่งคุณก็ยึดมั่นในความเป็นตัวคุณและความคิดของคุณ ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเห็น มันไม่ใช่เรื่องที่คุณคิดไปเอง แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และคุณต้องการคำอธิบายจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่คู่กรณีของคุณหรือเขาคนนั้นไม่สามารถให้คำอธิบายที่ดีได้ เขาไม่ยอมตอบ บางคนอาจจะเลี่ยงด้วยการหายไป บางคนอาจจะเลี่ยงด้วยการชวนคุณทะเลาะเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาหรือกลบเกลื่อนสิ่งที่คุณพยายามหาคำตอบอยู่ คุณเลยถอยออกมา ถอยออกมาอยู่กับตัวเอง เพื่อคิดทบทวนว่าสิ่งที่คุณได้ทำ สิ่งที่คุณทะเลาะกับเขา สาเหตุหลักๆมันมาจากตัวคุณหรือตัวเขา บางคนอาจบางคู่อาจจะแค่แยกห่างกัน แต่ยังไม่ได้เลิกกัน แต่บางคนก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแล้ว นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุไฟกันนะคะว่าในช่วงนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุไฟด้วยนะคะ The Hangman ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาบอกได้เลยนะคะว่า พลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุไฟที่มีต่อคุณ เขาอยากบอกคุณว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้ เขายังไม่สามารถพาตัวเองออกไปจากชีวิตของคุณได้ เขายังคงคิดถึงคุณ ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ บางคนยังแอบส่องแอบมอง บางคนยังคอยติดตามข่าวสารของคุณอยู่ หรือบางคู่บางคนเขาอาจจะยังตามตอแยคุณอยู่ แต่คุณไม่ยอมพูดคุย ไม่ยอมเจรจากับเขา เพราะเขาไม่ยอมตอบคำถามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นใบแรกที่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้ เขายังผูกติดอยู่กับคุณ เขายังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เดินออกไปจากชีวิตของคุณได้ สี่ดาบ แล้วสี่ดาบของสำรับนี้ ถ้าเห็นชัดนะคะ หัวใจดวงนี้ยังอยู่กับผู้หญิงคนนี้ มันเป็นการตอกย้ำไพ่ The Hangman ที่ขึ้นมาใบแรกว่า เขายังผูกติดอยู่กับคุณ เขายังมีความรักให้กับคุณ และยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองออกไปจากชีวิตของคุณได้ ในตอนนี้เขากำลังคิดทบทวนถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา ไม่ว่าจะความรักที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขา หรือความหวังดี ความเป็นห่วงเป็นใยที่คุณมีให้กับเขาเสมอมา คนคนนี้คิดวนอยู่ซ้ำๆแต่เรื่องที่คุณเคยทำให้กับเขา ซึ่งมันยิ่งทำให้เขาไม่สามารถพาตัวเองออกไปจากคุณได้ ในช่วงแรกที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขามองว่าสุดท้ายคุณก็ต้องกลับไป สุดท้ายคุณก็ไปจากเขาไม่ได้ แต่พอเวลามันผ่านไปกลับกลายเป็นตัวเขาเองที่ไม่สามารถพาตัวเองออกจากชีวิตของคุณได้ บางคน บางคู่ บางกรณี คุณอาจจะเดินออกไปไกลจากชีวิตของเขาแล้ว เพียงแค่คุณอยากได้รับคำตอบคำอธิบายจากปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อคุณจะได้ปลดล็อกตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองว่า ที่ความสัมพันธ์มันจบไปไม่ได้เป็นเพราะตัวคุณ แต่เป็นเพราะตัวเขาและความไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองคน คุณไม่อยากรู้สึกผิดอยู่ฝ่ายเดียว แต่ตัวเขากลับไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากคุณได้ เขายังวนเวียนผูกติดอยู่กับคุณ ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ คุณกับเขายังมีความเป็นเนื้อคู่ ยังมีความเป็นคู่กัน เขายังรักคุณ เขายังอยากจับมือคุณเดินไปข้างหน้า คนคนนี้บอกได้เลยว่าเขาจะไม่ยอมหายไปไหนจากชีวิตคุณ เพราะเขาไม่สามารถ move on จากคุณได้จริงๆ แล้วยิ่งคุณกับเขาห่างกันไปมากเท่าไหร่นานเท่าไหร่ เขายิ่งรู้ใจตัวเอง ว่าเขารักคุณและเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไพ่สองถ้วยที่ขึ้นมา มันก็เป็นการทำให้คุณรับรู้ได้นะคะว่าเขารักคุณ การที่เขาไม่สามารถหลุดออกจากชีวิตของคุณได้ ไม่ใช่เพราะคุณมีประโยชน์กับเขา ไม่ใช่เพราะว่าเขายังอยากผูกรั้งคุณเอาไว้ แต่สาเหตุที่เขาไม่ยอมหลุดออกจากชีวิตของคุณ เพราะเขายังรักคุณ ความผิดพลาดใดๆที่เขาเคยทำ มันเป็นแค่ความหลงระเริงชั่วครู่ชั่วคราว ที่เขาทำไปเพราะว่ารักสนุก เพราะเขาไม่คิดถึงผลที่จะตามมา แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว และเขาได้รู้แล้วว่าผลของการกระทำของตัวเขามันเป็นยังไง มันส่งผลกระทบแค่ไหน มันทำให้เขารู้และคิดที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น เพราะเขายังรักคุณและยังอยากรักษาคุณเอาไว้ในชีวิต ไพ่เจ็ดเหรียญ เขายังอยากกลับมาปลูกต้นรักกับคุณ ยังอยากมาฟูมฟักความรักความสัมพันธ์กับคุณ ความชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีให้แก่กัน ในอดีตมันอาจจะยังไม่เคยถูกเปิดเผย มันอาจจะเป็นความรักที่รู้กันแค่สองคน แต่หลังจากที่เขากลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาอยากทำให้คุณรับรู้ว่าเขาตั้งใจที่จะเปิดเผยคุณให้กับคนรอบข้าง คนในสังคมของเขาได้รับรู้ว่าเขามีคนรักแล้ว ว่าเขามีคุณเป็นคนรักของเขาและมีคุณอยู่ในชีวิต เขาจะไม่เก็บซ่อนคุณเอาไว้อีก เขาจะเปิดเผยตัวตนของคุณ จะเปิดเผยทุกอย่างให้ทุกคนรู้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณ เขาอยากทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง ราชาถือเหรียญ ในตอนนี้เขาเป็นคนที่หนักแน่นกับความคิดของตัวเองแล้ว เขาชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง เขาอยากได้อะไร เขารักใคร เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ เขาอยากมีคุณในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่หนักแน่น ชัดเจน และมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเอง เขาจะไม่ยอมทำอะไรตามใจตัวเอง หรือทำอะไรแค่เพียงรักสนุก โดยที่ไม่คิดถึงผลที่จะตามมา เพราะหลังจากนี้ทุกการกระทำของเขา เขาจะคิดถึงผลที่ได้รับเสมอ อะไรที่จะทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหา เขาจะหลีกเลี่ยงและไม่ทำสิ่งนั้น อะไรที่ทำแล้วคุณมีความสุข เขาพร้อมที่จะทำ เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้ง และเขาจะทำให้คุณเห็น เขาจะเป็นคนที่หนักแน่นและมั่นคงกับความรู้สึกที่มีให้กับคุณ Judgment คุณกับเขานอกจากไพ่สองถ้วยที่ขึ้นมาและไพ่ Judgment ที่ขึ้นมา ตัวเขาเองสัมผัสได้นะคะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน คุณกับเขายังมีความเป็นเนื้อคู่ คู่เวรคู่กรรม มีความเป็นโซเมทที่ผูกติดกันทางจิตวิญญาณหรือทวินเฟลม คุณกับเขายังไม่สามารถตัดขาดกันได้ การที่เขามารู้จักคุณและไม่สามารถลืมคุณออกจากความคิดได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่จินตนาการของเขา เขาคิดว่าคุณกับเขามันต้องมีความผูกพันอะไรกันสักอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดคุณหรือลืมคุณได้ ดังนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาจะรักษาคุณเอาไว้และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ความรู้สึกเดิมๆของคุณกลับมา ความรู้สึกที่รักเขาและเป็นห่วงเขา เขาอยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมาในชีวิต The Lover ตอนนี้เขาโหยหาคุณมาก เพราะเขาสัมผัสได้ว่าในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ เพียงแต่คุณยังไม่เปิดใจให้ใครเท่านั้นเอง ถ้าวันไหนคุณพร้อมที่จะเปิดใจ เขามั่นใจว่ามีคนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณดูเป็นคนที่มีออร่า เป็นคนที่ดูเก่ง ดูสวย ดูฉลาด ดูหล่อ ทุกคนอยากรู้จักคุณ ทุกคนอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นแฟน แต่ในวันนั้นเขาทำผิดพลาด ผิดพลาดที่เขาชะล่าใจว่าคุณรักเขา เขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้ คุณไม่มีวันทิ้งเขา แต่สุดท้ายพอคุณเดินออกจากชีวิตของเขามา มันทำให้เขารู้ดีว่าคุณเป็นคนที่มีค่าและมีความสำคัญกับเขา และยิ่งถ้าเขาปล่อยเวลาให้มันนานกว่านี้ คุณจะต้องหายไปจากชีวิตของเขาแน่นอน ซึ่งเขาไม่สามารถทนรับกับเหตุการณ์นั้นได้ ดังนั้นเขาจะรีบกลับมาทำให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ไพ่เก้าถ้วยมันตอกย้ำมากเลยนะคะว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์ คุณดูสวย คุณดูหล่อ คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่การที่เขายังเฝ้าตามติดชีวิตของคุณอยู่ มันเลยทำให้เขารู้ว่าปฏิกิริยาที่คนรอบข้างของคุณมีต่อคุณมันเป็นยังไง ทุกคนมองคุณด้วยสายตาแบบไหน เขาสัมผัสได้และเขามีความหึง มีความหวง มีความอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวคุณ แต่เพราะสถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้ มันเป็นสถานการณ์ของคนที่แยกห่างกันไป มีปัญหากัน และมีความไม่เข้าใจกัน มันเลยทำให้เขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาแสดงความหึงหวงคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะรีบกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เพื่อทำหน้าที่ของตัวเขา และเขาจะมากีดกันทุกคนออกจากชีวิตของคุณ ใครที่เข้ามาในฐานะเพื่อนเขายินดีให้คุณรู้จัก แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วต้องการมากกว่าคำว่าเพื่อน เขาพร้อมที่จะกีดกันทุกคนและแสดงความเป็นเจ้าของคุณอย่างเต็มตัว The Empress คุณยังเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาอยากบอกคุณว่า ถ้าหากเขาจะต้องแต่งงานมีครอบครัว คนที่เหมาะจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก จะต้องเป็นคุณเท่านั้น เขาจะไม่มีวันเสียคนที่มีคุณค่าทางร่างกายและจิตใจของเขาไป สิ่งที่พี่หมอเห็นคือ ภายในสองสัปดาห์นับจากนี้ เขาจะติดต่อคุณมา แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนธันวาคม คนคนนี้จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ จะกลับเข้ามาเคลียร์ปัญหากับคุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะว่าเขายังรักคุณ และเขาเชื่อมั่นว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คนที่คุณมาถามถึงคนเก่าของคุณมีโอกาสเป็นคนที่เกิด ราศีเมถุน ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ นี่คือพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุไฟที่มีต่อคุณในช่วงเวลานี้ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ จ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ